ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่อง หนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอำนาจสังหาร กับอำนาจหยุดยั้งนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยหนุ่มสวนยางจะโฟกัสในส่วนของกระสุน แค่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือขนาด.22 LR นะครับ กับ 9 มิลลิเมตรนะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่หนุ่มสวนยาง ได้พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ อำนาจสังหารของกระสุนขนาด.22 LR นะครับ คือกระสุนตัวนี้ กระสุนขนาดเล็กนะครับ ถ้ายิงจากปืนลำกล้องสั้นนะครับ ปืนสั้นนะ กระสุนหัวดำๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ CCI ความเร็วมาตรฐานนะยิงจากลำกล้อง 16 นิ้วเนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณ 1,070 ฟุตต่อวินาที แต่ว่าถ้ายิงจากปืนลำกล้องสั้นเนี่ย จะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 740 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ถ้าคำนวณเป็นพลังงานออกมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 48 ฟุตปอนด์นะครับ แล้วลองมาเทียบดูกับ กระสุนขนาด 9 มม.นะครับ 9 มม.นี่ถ้าเป็นหัว 115 เกรนนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ความเร็วสูงหน่อยนะครับ วิ่งอยู่ 1,100 นะครับ ถึง 1,150 เนี่ยนะครับ แรงปะทะอยู่ที่ 300 กว่าฟุตปอนด์เลยนะครับ 330 กว่า แต่ถ้าเป็นตัวที่ลำกล้องสั้นนะครับ อย่างใช้ซิก365เนี่ย ลำกล้องแค่ 3.1 นิ้วเนี่ย มาตรฐานโรงงานเขาบอกว่า 9 มม.ตัวนี้นะครับ แรงปะทะอยู่ที่ประมาณ 282 ฟุตปอนด์นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับเนี่ย ก็จะเขียนไว้ชัดเลยนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1,050 นะครับ 282 นะครับ แต่ถ้าเป็นลำกล้องยาวขึ้นกว่านี้นะครับ 3.5 หรือ 4 นิ้วนะครับ มันจะวิ่งไปถึง 300 กว่าเลยนะครับ ซึ่งเทียบกับ.22 LR เนี่ย ต่างกันหลายเท่าตัวนะครับ ตัวเลขตัวนี้ยิ่งมากนะครับ แรงปะทะยิ่งมาก อำนาจหยุดยั้งก็ยิ่งมากนะครับ ทำไมวันนี้หนุ่มสวนยางถึงคุยถึงเรื่อง อำนาจหยุดยั้งอำนาจสังหารของ.22 LR กับ 9 มม.นะครับ 9 มิลลิเมตรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่านะครับมันมีหลายท่านนะครับ เข้าใจกันผิดว่า โอ้ยไม่ต้องไปซื้อขนาดใหญ่มากมายหรอกจุด22ก็ยิงคนตายเหมือนกันนะครับ จริงครับ จุด22เป็นกระสุนที่ยิงคนทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุด ชนิดหนึ่งนะครับ เห็นเล็กๆนี้นะครับทำให้คนเสียชีวิตมาก อันดับต้นๆนะครับมากที่สุดเลย แต่ปัญหาก็คือหากเราใช้ในการป้องกันตัวนะครับป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย กฎหมายบ้านเรานะครับประเทศไทยเนี่ย มันจะมีอยู่คำหนึ่งคำว่า สมควรแก่เหตุ นะครับสมมุติว่ามีพยันตรายคุกคามมาแล้วเราใช้กระสุนขนาดนี้นะครับในปืนสั้น ยิง คนร้ายออกไปนะครับ แน่นอนว่าแรงปะทะแค่40กว่าฟุตปอนด์นะครับ48ฟุตปอนด์เนี่ย ถ้าหากไม่ถูกจุดสำคัญนะครับเช่นถูก ตรงศีรษะตรงหัวนะครับ หรือตรงหน้าอก ตรงหัวใจนะครับ หรือตรงกระดูกสันหลังนะครับ ก็ยากที่จะหยุดยั้งได้ในนัดหรือ2นัด นะครับ ถ้าหากยิงโดนส่วนลำตัวส่วนท้องนะครับส่วนแขนส่วนขาเนี่ย โอกาสที่ คนร้ายนะครับยิ่งถ้าเป็นคนร้ายที่มาหลายคนหรือว่าเป็นคนร้ายที่คนเดียวแต่ว่าเขาเมายานะครับเมาเหล้าเมายา แรงก็จะมีมากกว่าคนปกติ กระสุน 1-2 นัดด้วยจุด22 LR เนี่ย อาจจะไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้นะครับ เขาอาจจะยังเข้ามาทำร้ายเราได้ หรือถ้าหากเราต้องการให้เขาหยุดเราอาจจะต้องใช้กระสุนมากกว่า2นัด อาจจะยิง3นัด4นัด5นัด6นัด ถึงจะสามารถหยุดยั้งเป้าหมายนะครับหยุดยั้งภัยคุกคามได้ ซึ่งมันจะมีผลกับข้อกฎหมายบ้านเรา ว่ามัน จะเกินกว่าเหตุไหม นะครับเพราะบ้านเราเนี่ยอย่างที่ว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมันไม่เอื้อในการป้องกันตัวเหมือนกฎหมายต่างประเทศเหมือนสหรัฐอเมริกานะครับ เขาไม่เข้าใจหรอกครับอำนาจหยุดยั้งอำนาจสังหารเนี่ย ผู้ใช้เองต้องเข้าใจเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกกระสุนจุด22ในการป้องกันตัวเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ แต่หากเราใช้กระสุนชนิดนี้ในการสังหารนะครับแยกให้ออกนะครับ ถ้าเราใช้จุด22ในการไม่ใช่ป้องกันตัวแต่ว่าเราไปสังหารลอบสังหารหรือไป ตั้งใจที่จะไปสังหารทำร้ายนะครับ คือเป้าหมายเขาไม่รู้ตัวนะเราเข้าไปปืนสั้นก็ได้ปืนยาวก็ได้เข้าไปจ่อๆแล้วยิงที่จุดสำคัญนะ แน่นอนครับว่านัดเดียวเนี่ยอยู่ ถ้าแบบนี้ไม่อยู่นะครับสามารถใช้แบบนี้ ขนาดว่าเป็นกระสุนที่อย่างนี้นะครับตัวเนี้ยตัวหัวแดงเนี่ยนะครับตัว CCI Stinger นะครับ ถ้ายิงจากปืนยาวเนี่ย พลังงานก็จะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับ เหมือนที่คลิปก่อนที่หนุ่มสวนยางได้ แจ้งไว้นะครับ ถ้ายิงจากปืนยาว 22 LR นะครับ ยิงจากปืนยาว HV เนี่ย พลังงานเกือบ 200 ฟุตปอนด์นะครับ แต่พอมายิงในปืนสั้นเนี่ยความเร็วจะตกไปเยอะนะครับ อยู่ประมาณ 900 ถึง 1,000 นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 60 กว่าฟุตปอนด์นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าสังหารนะครับ ใช้ในการลอบสังหารหรือว่าการ ลอบทำร้ายหรือว่าเราตั้งใจที่จะสังหารเนี่ยโอเคเม็ดเดียวอยู่ ฉะนั้นเนี่ยการเลือกกระสุน ก็ควรจะเลือกนะครับไหนๆก็ซื้อทั้งทีก็เลือกกระสุนที่เขามี อำนาจ หยุดยั้งที่สูงหน่อยนะครับ เพื่อว่า หากว่าเราจำเป็นต้องป้องกันตัวนะครับ ต้องใช้ป้องกันตัวเนี่ย ให้สามารถหยุดยั้งภัยคุกคามได้ภายใน 1-2 นัด หรือ 3 นัด คืออาจจะไม่ตายนะครับ แต่เขาหยุดอาจจะโดนตรงบริเวณลำตัวแล้วหยุดเลยนะครับ กระสุน 9 มม.นี่ถ้าใช้เป็นหัวพิเศษแบบหัวรูนะครับ ก็จะเพิ่มอำนาจหยุดยั้ง แต่ว่าตัว 9 หัวตันเนี่ยพลังงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือ ตัวกระสุน 9 มม.หรือว่าเป็นกระสุนที่รองลงไปก็อย่างจุด38 Special เนี่ย นายทะเบียนในบ้านเราเนี่ยเขา อนุญาตได้ไม่ค่อย มีข้อจำกัดนักนะครับ แต่ขนาดที่ใหญ่กว่านี้อย่างเช่นจุด45หรือจุด357เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากในการขอ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเนี่ย9 มม.หรือจุด38 Special เนี่ย มันยังพอมีช่องนะครับในการที่จะขอมาครอบครอง และอำนาจหยุดยั้งอำนาจสังหารนี่เขาก็สูงพอตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเลือกทั้งทีนะครับ จะเลือกในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินทั้งทีก็ต้องมองให้รอบด้าน ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับ ให้ เพื่อนๆพี่ๆที่ สนใจนะครับในเรื่องราวของ ชื่นชอบในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ของการใช้อาวุธปืนนะครับ เราไม่ได้ใช้ไปทำร้ายใครนะครับ แต่ว่า เรามองในเชิงศิลปะเชิงป้องกันตัวนะครับ หากว่า จำเป็นต้องใช้นะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ ก็ EP ที่ 2 ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ